โอ้โห วันนี้คุณผู้ชม โคตรตื่นเต้นเลย เราอยู่กับรถยนต์รุ่นอะไรนะฮะ เห็นป้ายก็น่าจะรู้กันแล้ว แล้วก็โลโก้ H Mark สีแดงเนี่ย ที่สำคัญเกียร์ manual หก speed อยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อย ดับรถก่อนละกันนะ ลงลำบากนิดนึงนะคันเนี้ย ประตูไปแบบเนี้ย ตัวเบาะเป็น bucket seat นะครับ มันก็จะติดติดแบบนี้แหละ อ่ะ คุณดูการลง อยากเท่ต้องทำใจ ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้พิเศษมากๆเลย เราอยู่กับรถยนต์ที่สายซิ่งทุกคนรู้จักแล้วก็หลายๆคนอยากได้นะครับ นั่นก็คือ All New Honda Civic Type R นะรหัส เอฟ แอล ห้า นั่นเอง ซึ่งราคาค่าตัวที่จำหน่ายในไทยนะ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับนำเข้าโดย Honda Automobile ประเทศไทยนั่นเอง แล้วก็ณตอนนี้โควต้าหมดเรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคนที่จองทันด้วยนะครับรถที่ปลุกสัญชาตญาณการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ความน่าสนใจของรถคันนี้นะครับ มีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพาเจาะลึกกันนะทั้งภายนอกภายในเลย ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอเอเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปดูรีวิวเจาะลึก All New Honda Civic Type R FL ห้า ราคาค่าตัว สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้กันเลยครับ โอ้โหผู้ชม ต้องบอกกันเลยว่าเป็นรถในฝันใครหลายคนรวมไปถึงผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าขอแสดงความยินดีกับคนที่จองทันแล้วก็ได้รับรถไปแล้วในส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่านี่จะบอกว่าเป็นรถ Honda ที่ขับสนุกที่สุดจากโรงงานนะที่ผมเคยขับมาคันหนึ่งก็ว่าได้เลยนะครับ All New Honda Civic Type R FL ห้า ราคาค่าตัว สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันแบบนี้นะครับ รถยนต์คันนี้เนี่ยคุณผู้ชม จริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็นสายซิ่ง หรือไม่ได้ติดตามเรื่องของวงการรถยนต์นะฮะ คุณก็น่าจะคิดว่าเฮ้ยมันก็คือ Civic แต่งหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ความเป็นสายเลือด Type R เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นสาวก H เนี่ยนะฮะ H แดงเนี่ย คุณรู้จักดีอยู่แล้วว่าเขาสุดมาจากโรงงานนะครับ แล้วเขาก็มีความโดดเด่นหลายๆด้าน ใครๆก็อยากได้ และที่สำคัญเลย เอกลักษณ์นะฮะเขาคือรถที่เป็นเกียร์แมนนวล ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ต้องพูดตรงๆว่าหายากมากๆในไทยนะฮะ แล้วก็ในตลาดโลกเนี่ยก็เริ่มลดหายลงไปเยอะเลยนะครับในการเป็นรถเกียร์แมนนวลนะที่ขับสนุกสนานนะครับ เพราะฉะนั้นในไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าอยากได้รถเกียร์แมนนวลขับสนุกสนุกเนี่ยตอนนี้ที่ผมมองเห็นนะ ราคาโดดๆก็คันนี้นะ Civic Type R Corolla ตัว จี อาร์ ใช่ไหมรวมไปถึง จี อาร์ Yaris นะหรือว่าถ้าเป็นราคาที่ย่อมเยาลงมาหน่อยก็พวก แปดหก พวก บี อาร์ ซี พวกอะไรพวกนี้ ซึ่งมีตัวเลือกน้อยมาก และคันนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สายซิ่งไทยน่าจะชื่นชอบกันมากๆ ในต่างประเทศ Civic เนี่ยเขาจะมีตัวซีดานแล้วก็ตัวแฮชแบ็กแต่ในไทยเนี่ยการทำตลาดรถที่เป็น mass production เนี่ยจะมีแค่ซีดานที่เราเห็นในบ้านเราตอนเนี้ยพวกเทอร์โบ พวก อี เอช อี วี ใช่ไหมต่างประเทศเขามีตัวแฮชแบ็กแบบคันนี้ด้วย ซึ่งผมว่าสวยนะ แต่แฮชแบ็กที่เป็นรุ่นปกติในไทยตอนเนี้ยยังไม่มีแผนว่าจะขายเลยรุ่นเก่าเนี่ย สวยจริง ขายดีจริง แต่volume ไม่ถึง เขาเลยไม่อยากจะตั้งรายการผลิตในไทยอีก เพราะว่าอาจจะไม่คุ้มทุนใช่ไหมแน่นอนพอมันเป็น Civic Type R มันจะมีเฉพาะตัวถังที่เป็นแฮชแบ็กแบบนี้ ถ้าเราขับเห็นบนถนน ถ้าสังเกตดีๆ นอกจากตัวถังที่เป็นแฮชแบ็กแล้วเนี่ย มันมีจุดสังเกตหลายจุดเหมือนกันที่บ่งบอกว่าเนี่ยคือ Type R แท้ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องมิติตัวถัง Dimension กันก่อน นะฮะสำหรับตัวความกว้างความยาวความสูงนะ Civic Type R เนี่ย ความยาวของคันนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสามมิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดมิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่มิลลิเมตร ส่วน ground clearance คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร ถ้าคุณเทียบกันกับ Civic ซีดานที่ขายในบ้านเรานะตอนนี้นะครับ คันนี้จะมีความ wide body ออกมาเพิ่มเติมมาประมาณ แปดสิบแปด มิล แปด เซนเลยนะที่กว้างขึ้นมาจากอะไรจากตัวถังที่เขาตี wide body ออกมา เพราะฉะนั้นคันนี้มันจะดูบึกบึนมันจะดูแบบเท่กับล้อใหญ่ๆนะล้อขนาด สิบเก้า นิ้วแม้ว่าไซส์มันจะเล็กกว่า gen เก่าๆ gen เก่าๆเนี่ยร้อยยี่สิบ gen เนี้ยร้อยสิบเก้า แต่ผมว่ามันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับส่วน ground clearance คันนี้จะเตี้ยกว่า Civic ที่ขายในบ้านเราอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า มิล นะครับก็ไม่ได้ต่างมากแต่ก็ถือว่าเตี้ย เรื่องของเส้นสายถ้าเกิดคุณดูมุมเนี่ยมันจะเป็น Civic ที่มันโคตรเท่มากเลยผู้ชมดูดิเห็นป่ะ ตอนนี้ในไทยนะครับ ตัวถังที่เป็นซีดานก็มีชุดแต่งมาขายแล้วแต่ความ wide body มันไม่เท่าไงใช่ไหมพอมัน wide body พอมันหน้าตาแบบเนี้ยมันโคตรเท่เลย เรามาเริ่มกันที่กระจกบังลมหน้านะครับคันนี้ ด้วยความที่เขาเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับกระจกจะเป็นแบบนี้ สาม บานหน้าจะค่อนข้างใสเป็น green tint ส่วน สาม บานหลังจะเข้ม เป็นสไตล์แบบนี้เป็น privacy glass นะครับแล้วก็ความนี้คันนี้แม้ว่าจะเป็นรถ track แม้ว่าจะเป็นรถแข่งนะครับแต่ sensing ก็มีมาให้ครบ นะครับพวก Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆ มีมาให้ Lane Keeping มีมาให้ด้วยในเกียร์ manual นะ กล้อง Wide Angle Camera ยังมีมาให้อยู่ กระจกตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นตามแบบฉบับของ Honda ปกติทั่วไปนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยจะมีเหลี่ยมสันมาให้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องเป็น power dome ซึ่งอันเนี้ยเจาะจริงด้วย ไม่ได้เป็นแบบเอาพลาสติกมาแปะนะ เจาะจริงเรื่องของ intake เรื่องของ intercooler เนี่ยเขาต้องใหญ่เป็นพิเศษคุณจะสังเกตเห็นป่ะ กระจังหน้าช่องดักอากาศด้านหน้าจะใหญ่จะกว้างมากๆ ชุดโคมไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว แอล อี ดี เต็มระบบ Daylight กับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ไฟหน้าจะอยู่ด้านข้างนะฮะส่วนตรงกลางไฟสูงก็เหมือน Civic ที่ขายในบ้านเราปกติทั่วไป แต่คุณสังเกตเห็นไหมว่าตรงแก้มตรงเนี้ยมันมีความ wide body ออกมาจากไฟหน้าเนี่ยถ้าเกิดคุณดูมุมตรงเนี้ยคุณจะเห็นเลยว่ามันโป่งออกมา มันรับกับตัวถังชุดโคมไฟหน้าตรงนี้ด้านในจะเป็น gloss black แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านนอกตรงเนี้ยก็จะเป็นกรอบที่เป็นสีดำเงาออกมายื่นออกมานะครับกระจังหน้าตรงนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะสี่ตำแหน่งรวมไปถึงช่อง intake ตรงกลางตรงนี้รังผึ้งเนี่ยเป็น gloss black สีดำและนี่คือโลโก้ H Mark สีแดงที่มาจากโรงงานแบบนี้โอ้โหคนไทยชอบกันมากแล้วก็บอกก่อนเลยว่าจอดในไทยนะครับหายกันเยอะแล้วนะอันนี้ของแท้ด้วยนะครับระมัดระวังกันนิดนึงแล้วก็โลโก้ Type R แท้แบบนี้ แล้วคุณสังเกตไหมว่าตรงนี้มันไม่ได้โหนกเหมือนตัว Civic ที่ขายในบ้านเรา ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนจากความเป็น Civic ที่ขายในบ้านเรา เห็นป่ะ หน้าตาจะเปลี่ยน จะมาในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เป็น gloss black สีดำเงานะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดำเงา ส่วนตรงกลางตรงเนี้ยก็จะเป็นรังผึ้ง ตัวซีดานเนี่ยเอาไปแต่งกันแบบนี้เยอะมาก แต่เนี่ยมันคือคันแท้ไง ความ wide body ความอะไรต่างๆ มันมันครบมันจบเลย คันนี้สีขาวจริงแต่เขาชื่อ Championship White มันจะเป็นสีขาวที่ออกแนวแบบอมอมเหลืองๆหน่อยอ่ะ มันจะไม่ได้แบบว่าขาวจ๋าเหมือนพวก White Pearl เหมือนพวกอะไรที่ขายในไทยนะ เพราะฉะนั้นคันนี้พอมันอยู่กับการตกแต่งสีดำมันจะเท่มาก Type R เนี่ยคุณจะได้ล้อสีดำแบบนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น gen เก่าๆเขาจะได้ล้อสีขาว ยี่สิบ ใช่ไหมแต่พอมาเป็น gen ล่าสุดครั้งนี้ เอฟ แอล ห้า เนี่ยนะครับจะกลายเป็นล้อ สิบเก้า นะครับแล้วก็เป็นก้านสีดำด้านแบบนี้ สเปคคู่หน้านะ สองหกห้า สามสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับแล้วก็ก้านสีดำโลโก้ H Mark สีแดงนะครับเบรก Brembo มาให้จากโรงงานแบบนี้ แล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าจะมีช่องครีบระบายความร้อนด้วย มันตีวายออกมาใช่ไหมด้านหลังตรงนี้มีการ flow อากาศจริงเจาะจริงนี่กระเถิบขึ้นมานะครับ ความเป็น Type R จะไม่มีงานโครเมียมเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวหน้าต่างเป็น gloss black ทั้งหมด ฝาครอบกระจกมองข้างนี่สีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว มีครีบตรงนี้นิดนึง เพื่อช่วยเรื่องหลัก aerodynamic ที่สำคัญเลยคือ คันนี้มี blind spot นะจ๊ะ สิ่งที่ Cokey P fight กับ Honda มาโดยตลอด รถรุ่นใหม่ที่ขายในไทย นี่มี blind spot นะ Type R มือจับเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เป็น keyless พกกุญแจไว้ที่ตัว จับตรงนี้ ล็อกรถ ฝาครอบกระจกมองข้างพับออโต้นะครับปลดล็อกเอามือแตะ แต่กุญแจคันเนี่ยน่าจะเรียบๆนิดนึงคือล็อกรถปลดล็อกได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทไม่สามารถทำอะไรได้ ครีบฉลาม shark fin แล้วก็คันเนี่ยความที่เขาเป็นตัวถังแฮชแบ็ก เอฟ แอล เนี่ยก็จะมีที่ฉีดกระจกหลังมีใบปัดน้ำฝนหลัง อันนี้โคตรเท่ wing หลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้แต่งเองนะ ติดมาให้จากโรงงาน มันคือความสปอร์ตของตัว Type R ช่วยเรื่อง downforce นะ จริงๆ ไม่ได้แต่งแค่เท่นะ เพราะเวลาเขาไปแข่งในสนามอะไรเงี้ยเรื่อง downforce เรื่องหลัก aerodynamic สำคัญมากๆ ส่วนล้อด้านหลังผู้ชมนะฮะ ก็จะเป็นสเปคเดียวกันกับด้านหน้าเลย สองหกห้า สามสิบ อาร์ สิบเก้า แต่ดิสเบรกเนี่ยจะไม่มีช่องระบายความร้อนโป่งซุ้มล้อด้านหลังก็ขยายออกมาเช่นเดียวกัน คุณจะสังเกตเห็นว่ามันตีออกมารับกับล้อ ไฟท้าย แอล อี ดี ไม่เต็มระบบนะ อันนี้น่าเสียดายนิดนึง ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติ แอล อี ดี Light Guiding เวลาเปิดไฟหน้าเนี่ยมันจะขึ้นขอบตรงนี้ แล้วก็ด้านบน แต่ไม่ได้ยาวสุดนะ ตรงกลางไม่ได้ติดนะครับโลโก้ H Mark สีแดงขาดไม่ได้เลยความเป็น Type R นี่คือด้านหลังตรง มันกลายเป็นรถซิ่งที่แบบว่าดูมีระดับอะมัน สี่ ล้านนะคุณผู้ชม สิ่งที่มันโดดเด่นเลยจริงๆ คือท่อ bumper ด้านล่างตรงนี้จะมีการดีไซน์ที่เป็นแบบสี gloss black run ยาวมา diffuser ดุมากๆ คุณดูนี่ คุณดู diffuser ดิ การจัดนะฮะอากาศพลศาสตร์ใต้ท้องรถ แล้วก็ปลายท่อเนี่ยความโดดเด่นคือออก สาม แบบนี้ เสียงความก้าวร้าวบางทีมัน drop ลง ต้องกลายเป็นเสียงสังเคราะห์ภายในรถยนต์แทนเพราะอะไรเพราะเรื่องกฎหมายนะครับเสียงรบกวนเรื่องค่านะฮะมลพิษต่างๆ ด้วยที่เขากำหนดมาจะลั่นแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้ว คันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เสียงภายในก็จะเป็นเสียงสังเคราะห์ นะฮะแล้วก็เสียง เค ยี่สิบ เขาเนี่ยก็ถือว่าหวานใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ดังมากเหมือนรุ่นเก่าๆแล้ว นี่คือเอกลักษณ์ความเป็นรถ fastback หรือ hatchback นะครับเปิดมาเนี่ยหนักนิดนึง ฟ้าบเข้ามาเนี่ยเห็นป่ะขึ้นทั้งหลังแบบนี้เลย ความอเนกประสงค์ของรถตัวถังแฮชแบ็กแบบนี้คืออะไรคือ เวลาคุณจะขนย้ายสัมภาระ คุณจะสามารถขนของได้เยอะขึ้น เนี่ยมันสามารถขนของได้เยอะขึ้นแต่ในแง่ว่าถ้าเกิดขนของที่มันมีกลิ่น กลิ่นมันจะเข้าภายในห้องโดยสารง่ายกว่าพวกซีดาน หลายๆคนไม่ชอบตรงนี้นะครับอ่ะมากันต่อ trunk หลังยังคงความอรรถประโยชน์อยู่ เพราะว่าคันนี้นะครับก็จริงๆมันสามารถใช้แบบ daily use ได้เห็นป่ะ เนี่ยสามารถวางกระเป๋า สามารถวางถุงอะไรต่างๆ ได้ แล้วก็เหมือนเดิมความที่เป็นตัวถังแฮชแบ็ก อันนี้ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนรุ่นเก่านะครับ เป็นแผ่นลากแบบเนี้ย ปิดสัมภาระท้ายเป็นผ้าบางๆ เวลาเก็บก็เนี่ย แฮชแบ็กตัวเก่าก็เป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรไม่มียางอะไร มีไฟภายในห้องโดยสารหลังหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเลย แล้วก็เบาะด้านหลังสามารถพับได้ด้วยนะ ทีนี้ผู้ชมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ฟังเสียงท่อกันว่าคันนี้เป็นอย่างไร อ่ะเรามาดูระบบไฟกันหน่อยซิก่อนจะเข้าไปดูข้างในกันเนาะนี่คือไฟเลี้ยวฝาเข้าจบมองข้างนะครับเป็น แอล อี ดี เนาะอย่างที่บอกว่าด้านข้างซ้ายขวาคือไฟหน้าตรงกลางคือไฟสูงนี่คือไฟเลี้ยวแล้วก็ Daytime Running Light ผสมกัน นะ แอล อี ดี Light Guiding นะครับขึ้นแค่ตรงนี้ตรงกลางไม่ติดใช่ป่ะแล้วก็ไฟตัดหมอกหลัง ไฟเลี้ยว นะครับนี่คือด้านหลังตรงเห็นป่ะอย่างที่บอกว่า ตัดหมอกหลังมีด้านเดียวเปิดประตูออกมานะครับกลิ่นอายความเป็น Type R แน่นอนนะฮะเบาะแดงพรมแดงรวมไปถึงตัวอะไรต่างๆนานาสีแดง belt แดงทั้งหมดเลยแล้วก็การตกแต่ง stitching ถ้าจุดไหนเป็นดำก็เป็นแดง Ambient Light ก็สีแดงนะเพราะฉะนั้นแผงประตูเปิดออกมาจะได้องศาประมาณนี้ในความเป็น เอฟ แอล ห้า Type R นะครับแผงประตู ด้านบน เป็นวัสดุ soft touch ตรงนี้จะเป็นพลาสติกทำสีดำนะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยจะมี Ambient Light สีแดง มือจับอันนี้ก็เหมือน Civic ปกติและดูแน่นหนาดีนะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างจาก Civic ปกติอย่างแรกเลยตรงนี้หนังกลับ นะ stitching สีแดงบ่งบอกความสปอร์ตแล้วก็อันเนี้ยก็จะเหมือน Civic ที่ขายในบ้านเราแหละกระจกลงไฟฟ้าสี่บานออโต้แค่คู่หน้านะครับที่กดไม่ให้กระจกบานอื่นลงรวมไปถึง ปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะฮะที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีมาให้ที่พับกระจกมองข้างไฟฟ้าซึ่งคันเนี้ยก็พับเก็บออโต้ด้วย ลำโพงคันนี้มีมาให้แปดตำแหน่งนะครับแล้วก็ที่วางก้งวางแก้ววางขวดเหมือนกันทั้งหมดอย่างแรกเลยนะฮะความเป็น Type R เบาะนั่งถ้าเทียบกันกับรุ่นเก่าคันนี้จะสังเกตว่าเขาไม่ได้ใช้เบาะ Recaro แล้วแล้วก็เป็นเบาะที่พัฒนาจาก Honda แต่ความเป็น Bucket Seat ผมบอกเลยนะว่านั่งดีมากนะครับการรับสรีระการบีบสรีระดีมากเลยทั้งบริเวณลำตัวบริเวณต้นขาเวลารถมันขับขี่ด้วยความเร็วสูงเวลาเหวี่ยงโค้งเร็วๆเวลาเข้าโค้งเร็วๆทำความเร็วเนี่ยถ้าเบาะมันเป็นปกติตัวไหลแล้วพอตัวไหลเดี๋ยวบางทีมันเสียการควบคุมตัวรถอย่างเงี้ยมันจะล็อกให้คนเนี่ยอยู่กับเบาะตลอดเวลาสามารถควบคุม handling นะครับตัวรถได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับเบาะ ด้านบนเขียน Type R นะตรงนี้นะแล้วก็เป็นสีแดง stitching สีแดงด้านหลังเป็น hard case นะฮะด้านหลังตรงนี้จะเป็นสีดำตัดมานิดนึงแต่โดยรวมจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเป็น bucket seat ซึ่งผ้าแบบเนี้ย Alcantara แบบเนี้ยมันก็จะช่วยเรื่องเวลาเรามานั่งแล้วตัวมันจะไม่ไหลด้วยมันจะหนึบนะครับแล้วก็เป็นเบาะปรับมือทั้งหมดความเป็น racing พรมปูพื้นก็เป็นสีแดงแบบนี้ทั้งหมดเขียน Type R ด้วย ซิ่งมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งแป้นคลัตช์รวมไปถึงที่พักเท้ามีมาให้ครบนะครับที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับระบบ Sensing มีมาให้ครบนะ Parking Sensor ต่างๆ ก็เปิดปิดได้ ความสว่างหน้าจอปรับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวพลาสติกขึ้นรูป กรอบช่องแอร์นะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้มาให้นะฮะ ซึ่งตัวกรอบช่องแอร์ตัวช่องแอร์ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบเดียวกันกับที่ขายในบ้านเราแหละ แต่สังเกตไหมว่ารังผึ้งมันจะออกสีเงินเงินตัดอารมณ์นิดหนึ่ง ด้านบนจะเป็น soft ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นอกจากเบาะแล้วที่จะช่วยให้เราเนี่ย stable อยู่ในตัวรถนะครับ พวงมาลัยก็เป็น Alcantara และที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกัน H Mark สีแดง โห แล้วก็คันเกียร์ของเขาที่เป็นเกียร์ manual เดี๋ยวทีนี้เราจะเข้าไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ว่าคันเนี่ยนะฮะนั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อ่านี่ผู้ชมก่อนจะขึ้นไปนั่งเบาะหลังเดี๋ยวผมโชว์กุญแจหน่อยว่าเขามีอะไรบ้าง กุญแจเป็นแบบนี้เลย H Mark สีแดง ด้านหลังมีอะไร ล็อกรถปลดล็อกเท่านั้นไม่สามารถสตาร์ทไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับอ่ะเราไปนั่งในรถดีกว่า คุณดูนะ นี่ โอ้โหพอมานั่ง bucket seat มันรับสรีระเป๊ะเลย แล้วก็ปิดประตูนะสาม สอง หนึ่ง การสตาร์ทรถคันนี้นะครับ ความที่เขาเป็นเกียร์ manual เนี่ยนะฮะ คุณอาจจะไม่ชินในสมัยนี้นะ ปกติเนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถก็เหยียบเบรกกดปุ่มใช่ไหมแต่ครั้งเนี่ยพอมันมีเกียร์ manual อย่างเงี้ย คุณเหยียบคลัตช์ด้วย เหยียบเบรกด้วย แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทสาม สอง หนึ่งดูหน้าจอนะ หน้าจอกลางนี่เหมือนเดิม แต่เวลาสตาร์ทมันจะมีโลโก้ H Mark สีแดงขึ้นมา ก็คือตัว Civic ที่ขายในบ้านเราปกติเลย ไม่ได้มีความแตกต่างอะไร ทั้งเรื่องของวัสดุ ทั้งเรื่องของงานประกอบต่างๆ แต่มันจะมีแบชที่เขียนว่า Type R ตรงนี้นิดนึงนะครับ ความเป็นรถ limited นะรังผึ้งก็จะเป็นสีเงินเงินนิดนึง เป็นช่องแอร์แบบนี้ก็เหมือน Civic บ้านเรา จอกลาง เก้า นิ้วนะครับ Apple CarPlay ไร้สายได้ Android Auto ไร้สายไม่ได้นะครับ ส่วนสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาเนี่ยคือหน้าจอของตัวเนี่ย Honda Log R กดเข้าไปก็จะเป็นการแสดงเนี่ยเรื่องของเกจวัดต่างๆ ของตัวรถเหมือนพวกรถแข่งอะนะครับ ปรับการแสดงผลได้นะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิน้ำมันนะฮะ รวมไปถึงเรื่องของอากาศ flow ต่างๆ แล้วก็นี่ก็มีตัว สาม ดี จะเปิดเป็น G meter ก็ได้นะครับ แรง G นะ แล้วก็หรือจะเปิดเป็นตัวกราฟิกตัวรถก็ได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก G meter ต่างๆ ส่วนหน้าจอตรงเนี้ยก็จะเหมือนตัว Honda ที่ขายในบ้านเราปกติ เหมือน ซี อาร์ วี เหมือน อ่า Civic ที่มันเป็นจอลอยตัวออกมา เก้า นิ้วนะครับ เรื่องหน้าจอต่างๆ ก็จะประมาณนี้ Vehicle Setting อ่ะ ก็จะปรับได้แบบเนี้ย คือเหมือน Civic ปกติเลย เห็นป่ะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ควบคุมตัวรถ ควบคุม Driving System ได้ปกติเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ General Setting อ่ะเหมือนกัน ปรับนู่นปรับนี่ เพราะฉะนั้นมันสามารถ Daily Use ได้ มันไม่ได้แบบว่าดุดันก้าวร้าวโหดร้ายอะไรมากนะครับ เนี่ยตรงนี้มีshortcut ของล็อกด้วยนะครับ เนี่ย Setting อ่ะดูซิ User Auto Score Setting Data Log ทรี ดี Vehicle Color Setting อ่ะ สมมุติเราขับเนี่ย นี่คือการขาย Civic Type R เลยนะ ทุกสีมีมาให้ มีสีเทา สีดำ สีแดง สีน้ำเงินนี่ขายดีนะ สีขาว Championship เนี่ย ตามที่เขาขายเนี่ย เอาสีขาวแล้วกันเพราะคันเราสีขาว นะครับ สามารถเซตได้หมด Lock Management User นะฮะ License ลงมาด้านล่างไฟฉุกเฉิน ระบบแอร์ออโต้แยกโซนซ้ายขวา แล้วก็คันนี้แอร์หลังไม่มีนะ นะครับ ส่วนปุ่มเนี่ยก็จะเหมือนตัว ซี อาร์ วี เหมือน Civic ในบ้านเราแหละแต่เป็นพลาสติกแบบเนี้ย อาจจะดูก๊อกแก๊กไปหน่อยนึง แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันใช้งานได้ง่ายแหละ เราไม่ว่ากันนะครับ แต่มันก็จะดูแบบเป็นพลาสติกแบบบางๆ อะไรหน่อยแบบนี้นะฮะเนี่ย แต่เสียงแบบนี้นะ เหมือนกัน อันนี้คือแรงลมแอร์ อันนี้คืออุณหภูมิซ้าย อุณหภูมิขวา นะฮะ ด้านล่าง power outlet หนึ่งตำแหน่ง ยู เอส บี A สองตำแหน่ง แล้วก็ wireless charge กรอบตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วก็ฐานเกียร์จะเป็นสีเงินลวดลายแบบนี้นะครับ หัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของ Type R คือมัน grip ง่ายมากนะครับ แล้วก็ position ของการนั่งเนี่ย เท้าแขนวางตรงนี้เสร็จปุ๊บเวลาขับไป มือจะอยู่ตรงคันเกียร์พอดี กล้องด้านหลังติด นะครับ ซึ่งเหมือนเดิม Honda ผู้ชม Type R สี่ล้าน กล้องไม่ชัดเหมือนเดิมแล้วนี่ยิ่งแล้วเลยนะฮะ ไม่มีกล้องรอบคันคุณดูกล้องเขาสิ โอ้โห ไว้ใจได้เลยเรื่องกล้องนะฮะ Type R ยังไม่รอดเลย <laughs> นะฮะ แล้วก็เนี่ยคุณดูหัวเกียร์มันจะแบบแบบเนี้ย มันเป็นเอกลักษณ์ของ Type R เขานะครับ เข้าเกียร์ N ก็ปกติทั่วไป ด้านล่างตรงนี้จะมีการเพิ่มเติมโหมด Plus R เข้ามา Plus R เนี่ยพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บหน้าจอตรงนี้เปลี่ยนเลย จะเป็นลักษณะแบบนี้บอกบอกตำแหน่งเกียร์อย่างชัดเจน แล้วก็รอบด้านบนความเร็วอยู่ด้านขวานะครับ ซึ่งถ้าเป็นโหมดอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ Civic ปกติเงี้ย เห็นป่ะ นี่คือโหมดสปอร์ต นี่โหมด Plus R แต่อย่างที่บอกว่า ที เอฟ ที จอมาตรวัดเนี่ย Honda เขาไม่ค่อยแผ่วๆมากมายนัก ก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ ส่วนด้านล่างถัดลงมานะครับ ที่วางแก้ว สองตำแหน่งที่เท้าแขนเป็นหนัง Alcantara สีดำ บล็อกก็ไม่ใหญ่มาก กระจกหลังตัดแสงออโต้มีมาให้ไฟส่องสว่างนี่ก็เหมือน Civic เลยรายละเอียดด้านบนก็จะเป็นสีดำนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยตั้งแต่แดชบอร์ดยันเสา A ยันด้านบนเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดด้านบนบุผ้า ไม่มีซันรูฟไม่มีอะไรนะครับที่บังแดดด้านหน้ามีกระจกมีไฟนะครับคนขับล่ะมีกระจกมีไฟเหมือนกัน ตัวพวงมาลัยของ Civic Type R นะฮะหนังกลับแบบนี้นะฮะ Stitching สีแดงนะส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นที่เราคุ้นชินกัน Honda เขาแหละ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นตัวระบบต่างๆ Adaptive Cruise Control with Low Speed นี่ครบนะ Sensing Lane Keep ป้ง Keeping แต่ความที่มันเป็นเกียร์ manual เนี่ย Adaptive Cruise Control คุณจะต้อง shift เกียร์เองนะ เออ ก็ยังมีมาให้ สี่ ทิศขึ้นลงเข้าออก สังเกตไหมว่าผมขยับตัวไม่ค่อยได้ ไอ้ตรงปีกตรงเนี้ยมันล็อกตัวเห็นป่ะ นี่คือประโยชน์ของความเป็นเบาะ bucket seat เนี่ยมันขยับยากมากนะครับ แล้วก็ grip ต่างๆกำลังดี นี่คือ position ของการนั่งอยู่ใน Honda Civic Type R เอฟ แอล ห้า กระจกปกติเหมือน Civic ปกติเลยนะครับ แค่เบาะมัน racing แล้วก็ belt แดง แรงขึ้นอีก สามสิบ แรงม้า <laughs> belt แดง เบาะแดง ด้านหลังก็ belt แดงนะครับ อ่ะ ด้านหน้าประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูเบาะโดยสารตอนหลังกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นไง นี่คือประตูหลังของ Civic Type R แล้วก็รวมไปถึงรีวิวตัว Civic เอฟ แอล ห้า เลยก็ได้เพราะมันเหมือนกัน ประตูด้านหลัง อ่า ตามแบบฉบับ Honda ไม่ใช่บุนุ่มเป็นพลาสติกขึ้นรูป แต่ตรงเนี้ยนะครับ สีเดียวกันและก็ไม่มี Ambient Light จริง ๆ มันน่าจะมีสีประตูเนอะนิดๆหน่อยๆเนี่ย มือจับเหมือนกัน ตรงนี้เป็น Alcantara Stitching แดงกระจกลงไฟฟ้าลงสุดไหม ลงไม่สุดเหลือนิดนึง นะรวมไปถึงพรมด้านหลังก็สีแดงนะฮะความเป็น Type R เนาะเบาะด้านหลังก็เป็น Alcantara และก็ตัว พนักพิงศีรษะเนี่ยล็อกไม่สามารถยกได้นะครับแล้วก็ที่เท้าแขนไม่มีที่วางแก้วจะมาติดตรงนี้แทนนะฮะส่วนเบาะหลังนะพับได้ไหม เบาะหลังพับได้ หกสิบ สี่สิบ ซึ่งเวลาพับเนี่ยก็จะตามแบบฉบับแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นคุณก็ขนของได้นะใน Type R เนี่ยพับลงมา belt สีแดงเหมือนกันนะครับอ่ะไปลองนั่งกันหน่อยดิมันก็เหมือนรถซิ่งนะคือเราเกิดมากับ รถซิ่งในไทยอ่ะ แค่ไม่ใช่ Type R ที่คนเอา Civic มาแต่งเองเขาก็แต่งแบบนี้กันอะแต่มันเป็นเบาะ Recaro ไงเนี่ยด้านหลังตรงนี้เป็นหนัง Alcantara ใช่ไหมแต่ด้านล่างตรงนี้นะครับ hard case ของเขาเนี่ยเขียน Type R แบบนี้เลยอันนี้คือเรารีวิวรวมไปถึงตัว Civic Hatchback ได้เลยว่าเวลานั่งด้านหลังมันเป็นไง มันเป็น Civic ที่มันน่าขายในไทยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ Type R นะพูดถึง Civic Hatchback เอฟ แอล ห้า เนี่ย น่าขายเพราะด้านหลังก็นั่งสบายคุณดูดิเบาะมันเอนเยอะใช้ได้เลยแล้วก็คุณดู การรับต้นขาอาจจะไม่ได้รับสุดมากสั้นไปนิดนึงแต่ก็นั่งสบายใช้ได้ legroom เหลือใช้ได้อันนี้คือผมเซ็ตนั่งใช้งานจริง Cokey P นะเมื่อกี้ก่อนจะไปดูเครื่องกันผมพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันละกันนะครับแม้ว่าคันนี้ Type R จะเป็นรถ racing ใช่ไหม Airbag เขาก็มีมาให้ทั้งหมดแปดใบคู่หน้าด้านข้างหัวเข่าก็คู่หน้าเลยนะนะรวมไปถึง เอ บี เอส อี บี ดี Traction ก็ Honda Sensing นะไฟสูงออโต้ Adaptive Cruise Control with Low Speed ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า Lane Keeping ก็มีมาให้ Blind Spot มีมาให้ด้วยนะครับน่าตื่นตาตื่นใจมากไม่เคยเห็น Blind Spot ในรถ Honda นะฮะแต่กล้องรอบคันไม่มีและกล้องมุมหลังนะครับก็ตามที่เข้าใจกันเนาะ กล้อง Honda ไม่มีรุ่นไหนชัดเลยนะฮะคันนี้สามเก้าเก้าก็ไม่ชัดฝาถังน้ำมันคันนี้อยู่ฝั่งซ้าย ก็อย่างที่บอก สี่สิบเจ็ด ลิตรแล้วก็รองรับแค่ อี สิบ คือตระกูลแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะ เปิดฝากระโปรงดูกันหน่อย ไม่มีโช้คนะจ๊ะ ไม่มีโช้คแล้วก็เป็นฝาที่แบบว่าเบาๆแบบนี้เลยโอเคคุณผู้ชมนะครับนี่คือ Honda Civic Type R เอฟ แอล ห้า นะฮะเปิดฝากระโปรงมานะฮะด้านบนอย่างที่บอกเขาเจาะจริงนี่ เรื่องของการโฟลว์อากาศต่างๆนานาแล้วก็ไม่มีแผ่นกันความร้อนนะจุดยึดอยู่ด้านในนะฮะฝั่งตรงนี้คือที่เติม ที่ฉีดกระจกนะครับแล้วก็ความเท่ของเขาคือฝาแดงแบบนี้ขาดไม่ได้เลย H Mark แดงฝาแดงแล้วก็ตรงนี้เขียน Type R เป็นพลาสติกทำลวดลายแบบคาร์บอนซึ่งเขาจะมาพร้อมเครื่องเบนซินสี่สูบรหัส เค ยี่สิบ ซี ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo อัตราส่วนกำลังอัดที่ เก้าจุดแปด ต่อ หนึ่ง นะฮะพละกำลังสูงสุดเนี่ยสามร้อยสามสิบ แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงไปสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพันหกร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาทีเกียร์เป็น manual หก speed เท่านั้นไม่มีตัวเลือกเกียร์ออโต้นะแล้วก็ manual ของเขาเนี่ยมี left matching มาคือเวลา shift เกียร์ถ้าเกิดจะ shift เกียร์ลงไปเนี่ย นะฮะตัวรอบเนี่ยจะดีดขึ้นมาวูดขึ้นมา เพื่อให้รอบมา smooth ในการ change เกียร์เพราะฉะนั้นคันนี้ขับง่ายเหมือนกัน แม้ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้คุ้นชินในการขับเกียร์ manual แต่ขับไม่ยากเลยนะฮะดับยากมากๆนะเครื่องยนต์ตัวนี้ถ้าเทียบกับ Civic Type R เดิมเนี่ยพละกำลังเนี่ยจะมากขึ้น สิบ แรงม้าแรงบิดมากขึ้น ยี่สิบ นิวตันเมตร ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย MacPherson strut นะฮะพร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงดิสเบรกสี่ล้อคู่หน้าเป็น Brembo แบบมีช่องระบายความร้อนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าพอเป็นตัวถังที่เขา wide body ออกมาจากการเป็น Type R แล้วเนี่ยนะฮะมันทำให้รถเนี่ย stable มากขึ้นขับขี่ได้สนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ช่วงล่างเขาเนี่ยปรับตามโหมดด้วยพอเป็น plus R เนี่ยมันดุดันก้าวร้าวเลย และนี่คือทั้งหมดของ All New Honda Civic Type R เอฟ แอล ห้า นะครับ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทที่ทุกๆ คนอยากได้ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรต้องพูดเยอะคุณผู้ชมสำหรับตัว All New Honda Civic Type R เอฟ แอล ห้า คันนี้ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ก็ยินดีกับคนที่จองได้ด้วย แล้วก็บางคนได้รถส่งมอบไปแล้วรถแรกนะครับ หลักๆ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พามาดูรถในฝันใครหลายคนรวมไปถึงผมด้วยนะ เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าเก็บจริงๆนะครับ แล้วมันก็เท่จริงๆนะครับไปไหนมีแต่คนมองนะแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข้อสังเกตคือเสียงความเร้าใจมันอาจจะหายไปเยอะจากข้อจำกัดในการผลิตรถยนต์ปัจจุบันตอนนี้นะก็ว่ากันไปแต่โดยรวมโคตรเท่หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe คลิปด้วย เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับมีรถ Epic Epic คันไหน เราจะเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งไปแล้วครับ สวัสดีครับ